ความเป็นอยู่นะคะ ทั้งนี่เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่ว่าความเป็นอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากจะส่งลูกเขาไปเรียนต่อข้างล่าง ก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือก็มีการ เรียนฟรี แต่มันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอยู่เรื่องความเป็นอยู่ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล จากตัวอำเภอ นะคะ ก็เลยมันก็จะมีส่วนน้อยอะค่ะที่นำเด็ก เข้าลงไปเรียนที่อำเภอ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเรียนกับศูนย์การเรียนที่หมู่บ้าน
ระบบการเรียนปัจจุบันก็ จะมีปัญหาเรื่องสื่อการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่อง สุขภาพอนามัยก็ยังมีอยู่บ้าง เพราะว่าวิถีชีวิตของคนบนดอย ก็อีกแบบ แล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเราจะช่วยกันดูแลกันก็คือเรื่อง สุขภาพเนี่ยครับเข้ามาเรียนหลักสูตรที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วหลักสูตรที่ใกล้เคียงที่เขาเคยเรียนมาเขาก็จะปรับตัวได้ง่ายกว่า และอันที่สองที่สิ่งที่สำคัญมากก็คือมันฝึกผู้นำอะครับ อันนี้เขาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขารักบ้านเกิดของตัวเอง แล้วเขากลับไปแล้วเขาไม่แปลกแยกครับ
แบบอาคารเรียนก็เวลาช่วงหน้าฝนก็ถ้าฝนตกมันก็น้ำฝนก็หยดลงมาครับเราต้อง หลีกไปครับ แล้วที่อยู่อาศัยก็แบบ บ้านผู้ชายครับตอนนี้มันก็จะมี5หลังครับแต่ผู้ชายเขาเยอะครับ แต่ละหลังก็นอนกัน 5-6 คนนี้มันก็แบบอึดอัดเองครับเสื้อผ้าอะไรอีกครับ ก็อยากให้สร้างอาคาร หอพักผู้ชายเพิ่มนะครับ แล้วแบบหอพักผู้หญิงก็อยากให้ซ่อมแซมนี่ครับ แบบฝาผนังมันแบบมองทะลุได้ครับ
การ จัดบ้านพักใหม่อ่ะเพราะบ้านพักนี่เป็น สร้างมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงคืออยากให้บ้านพักดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
สิ่งที่เราจะเติมให้เขาได้นะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การส่งเสริมอาชีพ ซึ่งจากศูนย์ที่ปฏิบัติหน้าที่สอนมาเนี่ยนะคะ สมเด็จพระเทพท่านได้เสด็จ ทรงเยี่ยมกิจกรรมที่ศูนย์การเรียน ท่านก็ทรงเน้นว่า เราสอดแทรกกระบวนการอะไรก็ได้ให้เขาไป แต่อย่าลืมวิถีชีวิตของเขา ในส่วนตรงนี้เราจะเป็นคนขับเคลื่อนคือเป็นคนกระตุ้นเรื่องการจัดกระบวนการเรียน เกี่ยวกับด้านการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งก็เป็นหลักหนึ่งในการ ในพระราชดำริของพระองค์ท่าน เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะคะ โดยที่ว่าเขาจะต้องไม่ไปขายแรงงานอยู่ข้างนอก แต่อย่างน้อยเขาก็จะไม่ลืมวิถีชีวิตของเขา ก็คือของชนเผ่าเนี่ยนะคะ
แค่อีบา แค่อีบาอยู่พายุโล แค่อีบาอยู่พายุโล ลูเคเลซา ลูเคเลซาโดโชโมวา ลูเคเลซาโดโชโมวาโดโชโมวา เออควาเออควาเออมือซาเปเลโอดิโซ ครูนาครูนานานาครูนาครู ลูเคเลเลซา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไทยมุงนะคะทุกวันจันทร์กับแบบเรียนชีวิตนะคะ
ครับ
อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะเราทั้ง 3 คนก็อยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและวันนี้แขกรับเชิญของเราก็อยู่กับเราแล้วก็คืออาจารย์อำนาจเย็นสบายนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายเครือข่ายการเรียนรู้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะ
ครับ
อาจารย์คะวันนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มแล้วเรากำลังจะมามุงกันเรื่องของการศึกษานะคะ
ครับ ครับ
ปัญหาของการศึกษาที่นี่มันเป็นมีปัญหายังไงคะในเมื่อเรามองเห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเจริญมีสิ่งปลูกสร้างมีอาคารบ้านเรือนเยอะแยะมากมาย
ครับ
ครับ คือถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นอาคารบ้านเรือนเป็นกลุ่มแล้วก็ดูแล้วก็จะดูเหมือนมีความพร้อมพอสมควร
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นได้แค่นี้เลยจากที่นี่ไปข้ามภูเขาดอยแล้วดอยเล่าเทือกแล้วเทือกเล่าเนี่ย มันยังมีผู้คนอยู่เด็ก แล้วก็เยาวชนชาวไทยภูเขาหรือพื้นราบอีกมากมายมหาศาล
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นในขณะที่พื้นที่ของคนที่อยู่กระจัดกระจายไปในทั่วภาคเหนือ
ครับ
ค่ะ
หรือจังหวัดต่างๆในภาคเหนือมากมายหลายหลายจุดนะครับ
ครับ
ก็ ในความเป็นจริงก็คือไม่ใช่เฉพาะเด็กที่นี่
ค่ะ
หรือ ชุมชนที่เรามองเห็นเท่านั้นที่ดูเหมือนมีความพร้อมมันมี
อือฮึ อืม
ความไม่พร้อมมีความขาดแคลน แอบซ่อนอยู่และมองไม่เห็นอีกมากมายนับแสนนับล้าน
ครับถ้าผมดูว่าปัญหาแบบอย่างที่เห็นแรกๆนะฮะถ้าเรามาที่นี่เนี่ย
ค่ะ อืม
แม่แจ่มนี่ก็เป็นพื้นที่ก็ถ้าดูว่าตัวอำเภอก็อยู่คล้ายๆเป็นหุบเขาใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มีหมอกควันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีไฟป่าเล็กน้อยเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็เป็นปัญหาที่มันซ่อนอยู่ลึกๆหรือเปล่าในสังคม
คือปัญหาที่เราดูเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะแอ่งที่ช่างเครื่องนี้เท่านั้นนะครับที่
ครับ
ค่ะ
เป็นปัญหาหมอกควันในฤดูนี้นะครับแต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วทุกภาคของทุกจังหวัดขอโทษของภาคเหนือ
ครับ
ไล่ไปทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ ทั่วไปทั้งหมดตากตึกด้วยขณะนี้เขารู้ว่าเขาเนี่ย จะต้องเผาป่าหรือทำลายบางสิ่งบางอย่างเพื่อรอฤดูกาลใหม่
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำอย่างนั้นเขาไม่สามารถใช้ชีวิตแบบรอผลระยะยาวได้อาจจะใช้เวลา4 เดือน
ครับ
เขาก็ได้ผลผลิต ใช่ไหมครับคือข้าวโพดก็ได้เงินมาเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตไปอย่างอื่นที่อยู่ในระยะเวลาที่ยาวนานได้นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความยากจนหรือการที่ภาคส่วนอื่นของสังคมเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการแก้ปัญหาของเขาไม่ใช่ปล่อยให้เขาแก้ปัญหาโดยเรามีหน้าที่ตำหนิอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
มีปัญหามากมายในระบบของสังคมนี้
ค่ะ
เท่าที่อาจารย์สัมผัสในพื้นที่เนี่ยฮะในชุมชนเนี่ยอย่างที่ช่างเครื่องเนี่ยเขามีปัญหาอย่างอื่นนอกจากนี้ไหมในสังคมการเรียนรู้อยู่ร่วมกันอะไรอย่างนี้เขามีปัญหาด้วยไหมฮะ
ครับ ครับ คือปัญหาชาวบ้านเนี่ยนะครับนอกจากปัญหาที่มันปัญหาต้นเหตุของความยากจนเนี่ยนะครับ
ครับ
การเข้าไม่ถึงการศึกษา
ค่ะ
ลูกหลานเข้าไม่ถึงการศึกษาพูดง่ายคือเรื่องของระบบการศึกษานั้น มันมีช่องว่างมันมีความแตกต่างระหว่าง
อืม
คือเรื่องนี้เหมือนนิยายน้ำเน่านะพูดซ้ำพูดซากแต่ก็เกิดขึ้นมาตลอด
ครับ
ค่ะ
ระยะเวลาของการพัฒนาซึ่งส่วนหนึ่งก็พัฒนาไปดีขึ้นสูงขึ้นมีการศึกษาดีขึ้นแต่นั่นคือบริบทของเมือง แต่ภาคชุมชนปัญหาการศึกษาก็คือปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เด็กเยาวชนพื้นที่ราบหรือเยาวชนชาวไทยภูเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงการศึกษา
ค่ะ
อืม
มันหมายความว่าการเข้าไม่ถึงการศึกษาเนี่ยมันก็กลายตกเป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ
ครับ
อืม
ให้กับกระบวนการในสังคม
อา
หรือเป็นเหยื่อของการพัฒนาที่เบียดเบียนแล้วก็นำมาใช้กับตัวเองกับชุมชนแล้วก็เกิดปัญหาตามมานี่คือปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเรื่องการศึกษาผมต้องขีดเส้นใต้นะ
ครับ อืม
การศึกษาไม่ใช่อยู่ในโรงเรียนอย่างเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
แต่การศึกษามันหมายถึงสื่อต่างๆด้วย
อืม
นะทั้งสื่อทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ตสารพัดสารพันหนังสือและสื่ออื่นเนี่ย มันเอื้อไหมสำหรับการที่จะยกระดับให้เขาได้เท่าทันรู้ทันทั้งระบบในชุมชนสังคมและระบบโลกที่ครอบงำไปทั่วทั้งโลก
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วถ้าดูอย่างนี้ว่าปัญหาการศึกษาที่มันสะท้อนออกมาที่มันเป็นปัญหาจริงๆมีอะไรฮะน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าคนในพื้นที่ติดยาเสพติดหรือว่ามัน ไปสะท้อนอะไรที่มันเกิดขึ้นนะอาจารย์
คือปัญหาไม่ว่ายาเสพติดไม่ว่าปัญหาการทิ้งถิ่นปัญหาอพยพเข้าสู่เมืองปล่อยให้พ่อแม่อยู่กับพื้นที่อะไรก็แล้วแต่สารพัดสารพันเนี่ยนะครับมันเป็นภาพสะท้อนของ
ค่ะ
ระบบ ผมใช้คำว่าระบบนะก็คือกระบวนการพัฒนาผู้คนหรือการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบที่ทำให้คนนั้นเติบโตมาแล้วก็
ครับ
ปฏิเสธสิ่งที่มีอยู่ปฏิเสธท้องถิ่นปฏิเสธอาชีพปฏิเสธรากเหง้าของตัวเองจริงๆ
ค่ะ
เพราะอะไรอาจารย์
ก็ทุกอย่างก็เชื่อว่าความสุข ความเจริญอยู่ที่เมือง
อ่า
ความสุขอยู่ที่เงินความสำเร็จ
อยู่ที่วัตถุสิ่งของ
ของชีวิตอยู่ที่ใครมีจัดอันดับเงินเศรษฐีไม่มีการจัดอันดับความดี
ค่ะ
ไม่มีการจัดอันดับว่ามหาลัย คือจัดอันดับมหาลัยที่เจริญในความหมายหนึ่งนะ
ครับ
แต่มหาลัยที่เกี่ยวกับการศึกษาที่เกี่ยวกับความดีหรือเกี่ยวกับการที่ช่วยเหลือเกื้อกูลการดูแลชีวิตผู้คนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาไม่พูดถึง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างกระแสเนี่ยมันพัดไปในเชิงการวัดในเชิงวัตถุซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่ไม่สมบูรณ์ทั้งหมด
อืม
มันควรจะสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้น
ค่ะ แสดงว่าเรากำลังมองว่าเราควรที่จะต้องมีการปฏิรูปการศึกษาเพื่อที่จะทำให้มันเกิดระบบที่สมดุล
ครับ
มากขึ้นตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์
ครับ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนี่ก็เป็นเพียงมหาลัย หนึ่งเล็กๆเล็กๆในความหมายว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของระบบสังคมไม่มีทางสามารถที่จะแก้ปัญหาของการศึกษาทั้งระบบได้
ครับ
ค่ะ
แต่เราก็คงจะทำในสิ่งที่เป็น นำร่องในบางสิ่งอย่างที่เป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่เป็นความมุ่งมั่นเป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยก็คือเรื่องของชุมชน เพราะฉะนั้น โครงการต่างๆที่เราจะไปทำกับชุมชนในบางส่วนเช่นที่โพธิวิทยาลัยที่สระแก้ว
ค่ะ
ครับ
โพธิวิทยาลัยที่จังหวัดตากที่แม่สอด
ค่ะ
และที่สำคัญที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ที่นี่ก็คือที่จะทำ ระบบการศึกษาที่เรียกว่า สืบทอดจากการจัดการศึกษาที่เป็นพระราชปณิธานของสมเด็จย่า
ค่ะ
ก็คือชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าแล้วพัฒนาต่อยอดให้เป็น โรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าโพธิวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าเราจะลองทดลองนำร่องได้อย่างไรว่าเราจะสร้าง เด็กเยาวชนให้โอกาสกับเด็กที่อยู่บนภูเขาที่ห่างไกลด้อยโอกาสอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาส เข้าศึกษาซึ่งแน่นอน สาธิตนั้น ในความเข้าใจของคนนั้น เข้าใจไว้อย่างหนึ่งนะแต่ที่เรากำลังทำเนี่ยทำอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับแสดงว่าอย่างนี้อาจารย์มองว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาของสภาพแวดล้อมที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะที่เจอทั้งเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยปัญหาทางด้านของการศึกษาหรือว่าแก่นหรือว่า
เพราะ
หลักจริงๆมันก็คือต้องให้ความรู้กับคน
ถูกต้องเราก็พยายามจะทำต้นแบบ
ค่ะ
ทำต้นแบบก็ไม่ได้เพราะต้นแบบต้องมีหลายแบบ
ครับ
แล้วต้องยืนยันขีดเส้นใต้ว่าไอ้สิ่งที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทำไม่ได้ว่าเป็นต้นแบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะ ที่อื่นที่เขามีโอกาสมาคุยเขาอาจจะทำต้นแบบอื่นๆอีกเยอะในประเทศนี้หลายมหาลัยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่จะทำค้นคว้าทำต้นแบบของโรงเรียนสาธิตที่แหวกแนว
อ่า
อะไรที่อยู่นอกกรอบจากขนบของโรงเรียนสาธิตที่ทำอยู่ในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
คำถามคือโรงเรียนสาธิต ที่เป็นอยู่ในขณะนี้
มันเป็นแบบไหน
มันเป็นยังไง
<laughs> ถูกต้องฮะ
ใช่
ใช่ไหม โรงเรียนสาธิตในขณะนี้ที่จริง <laughs> ทุกคนตอบได้ ว่าโรงเรียนสาธิตในภาพลักษณ์ก็คือโรงเรียนสำหรับคนมีสตังค์คนรวยคนมีความพร้อมลูกหลานนักธุรกิจนักการเมืองคนที่มีความถึงพร้อมแล้วจึงเข้าโรงเรียนสาธิต
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นพื้นที่สำหรับเด็กด้อยโอกาสหรือเด็กชาวไทยภูเขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรากำลังทำโรงเรียนสาธิตที่สวนทาง ว่าโรงเรียนสาธิตแห่งนี้ซึ่งขณะนี้มีอยู่ 40 กว่าแห่งทั่วประเทศที่มีคณะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นโรงเรียนสาธิตที่ไม่เหมือนกับเขา คือแทนที่จะรับเด็กรวยเด็กมีโอกาสเด็กลูกคนมีความพร้อมซึ่งเขาไม่มีความผิดนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีความผิดเรากำลังจะสร้างความสมดุลด้วยการสร้าง โรงเรียนสาธิตสำหรับเยาวชนเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสภายใต้ชื่อของโรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า
อืม
ค่ะ
นะครับโพธิวิไลอย่างที่พูดถึงตะกี้นี้
ครับก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดผมถามอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราสร้างโรงเรียนสาธิตอะไรที่อาจารย์พูดถึงนะฮะโรงเรียนสาธิตแล้วนะ
โรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า
แล้วมันจะให้อะไรกับสังคมอาจารย์มันจะให้อะไรกับชุมชน
เอาอย่างนี้ก่อน เราเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำเนี่ย เรามั่นใจไม่ใช่เราคนเดียวนะ
ค่ะ
เราในที่นี้หมายถึงว่าชุมชนก็ร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยด้วยไม่ใช่เราคิดคนเดียว
ครับ
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายในชุมชนเนี่ยร่วมกันคิดและสิ่งที่เราร่วมกันคิดที่จะสร้าง โรงเรียนชุมชนการโรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม
เรามั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์และเราก็เชื่อต่อว่า สิ่งที่ดีมีประโยชน์จะต้องมีคนมองเห็น
ค่ะ
เราเชื่อว่าวันนี้ ยังไม่มีใครยังไม่มี หน่วยงานราชการใดเข้ามาสนับสนุนเพื่อทำให้สำเร็จผลเห็นทันทีทันใดไม่เป็นไรเราเริ่มที่ความคิดของคนความร่วมมือของคนก่อนแล้ว
ครับ
ค่ะ
มีความเห็นตรงกันแล้วเราจะเดินทีละก้าวทีละก้าวไม่หวังความสำเร็จทีเดียวใหญ่โตทั้งหมด
อืม ครับ
ค่ะ
แค่ความร่วมมือผมว่าเป็นความสำเร็จเบื้องต้นละ
ค่ะ
ขณะนี้เราอยู่ในขั้นความร่วมมือแล้วจะใช้เวลาประมาณ1ปีที่จะพัฒนาตรงนี้ และเปิดรับนักเรียน
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเราไม่ได้หวังว่าจะได้เงินเพราะว่าถ้าอยากได้เงินต้องไม่มาสร้างที่นี่
อ่าใช่ต้องไปสร้างในเมือง
ต้องไปสร้างในเมือง
ครับ
อยากแสวงหาทรัพย์สินเงินทองอย่ามาอยู่ที่ช่างเครื่อง
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่ได้ดูถูกความยากจนนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นที่ทำตรงนี้เป็นเพียงว่าสัญลักษณ์ว่า โรงเรียนสาธิตทั่วประเทศเนี่ยมีศักยภาพมากมีพลานุภาพมีพลังทาง